เพราะคำถามข้อต่อไปนะครับ ไม่ยาก It's pretty easy. I think you got it. I think you got it.
อ่า
And here it is. No need to toot your own horn means A. You don't need to be so loud. B. You don't need to brag. C. You don't need to overthink it. Or D. You don't need to do it again.
หมดเวลาครับ ขอดูคำตอบชูขึ้นมาเลย ใจตรงกันตอบข้อ C ครับ คือ you don't need to overthink it
เออเร็ว
เชิญครับอาจารย์
โอเค ซึ่งข้อ C แปลว่าอะไรครับมาทีมสตูลครับ
You don't need to overthink แปลว่าอย่าคิดมากเกินไปครับ
อืม
เราคิดว่าการno need to toot your own horn มันแปลว่าอะไร
มองว่าแบบเหมือน horn น่ะน่าจะเป็นเหมือนไอ้ที่แตรรถหรือเปล่าครับแบบอย่าพยายามแบบตื่นตระหนกเหมือนกับเสียง horn นะครับ
อ่า
อ๋อเสียง horn เสียงแตรของรถ
เสียงแตรแบบ
เสียงแตร
อะไรเงี้ย อ๋อเพราะว่า toot ในที่นี้ก็คือเป่าแตรหรือว่าจะบีบแตรอะไรเงี้ยอย่าบีบแตรตัวเองนะฮะแล้ววิเชียนมาตุเนี่ยคิดยังไงกับ
อืม
ความหมายของ no need to toot your own horn ถึงเลือก C ครับ
เพราะว่า overthink คิดอย่างอื่นครับ
คิดเป็นอย่างอื่นเงี้ยเหรอจริง
ใช่ครับผม
อ่า
โอเค เดี๋ยวมาเฉลยครับ
อืม
ก็จะบอกว่า A ไม่ใช่ครับ you don't need to be so loud ไม่ต้องส่งเสียงดังขนาดนี้อะไรเงี้ย you don't need to be so loud ไม่เกี่ยวนะฮะ โอเคมาที่ข้อ D นะฮะ D you don't need to do it again ไม่ต้องทำอีก ไม่ต้องทำซ้ำ
อืม
ไม่ใช่นะครับ ต้อง B หรือ C นะครับ จะบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับการคิดมากไปนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ overthinking คิดเวอร์ในที่นี้คือคิดมากไปใช่ไหมครับ
อืม
อืมอืม
จริงๆ บีบแตรตัวเองแปลว่ายกหางตัวเองนะครับ
อืมอวด
ยกหางตัวเองในที่นี้
อวดโม้โชว์อะไร
ใช่คุยโวโมฮะหรือโอ้อวดนี่คือ
เออ
you don't need to brag
brag
ตัว B ครับ
อืม
ขอโทษ นึกว่าอันนี้จะง่ายนะฮะ
อ้าวก็มีใครมีคำถามอะไรสงสัยอีกไหมฮะ จะถามอาจารย์อดัมเพิ่มเติมไหม ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ชัดเจน แต่พอฟังเฉลย อ๋อโอเค มันก็ใช่ เพราะว่า brag คือ โมโอ้อวด เหมือนประกาศตัวเองออกไปก็
ใช่ don't brag don't brag ที่วัยรุ่นใช้กันในปัจจุบันเคยได้ยินไหมอย่ามาขิง
ใช่นะครับ ฮะ อย่ามาขิง
อย่ามาขิง
เออใช่ใช่เออ
วัย รุ่นใช้กันใช่ไหม แปลว่า
อย่าโอ้อวดครับ
อาจารย์ปิงไม่รู้เหรอ
ฉันรู้แต่อย่ามาแกง
โอ้โหอย่ามาแข่ง
ไม่อยากให้โอ้อวดแต่อยากให้ได้คะแนนนะ <laughs> พยายามมีคะแนนในข้อต่อไป